สวัสดีค่ะ เมก้าพากิน ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแพตาภูทะเลร้อยเอ็ดนะคะ
วันนี้ เราจะไปกินอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูเมนูกันเลยนะครับ
ดูบรรยากาศร้านนะคะ ติดน้ำเลยค่ะ
ตอนนี้สมาชิกของเราก็นั่งรอแล้ว เรือนน้ำค้างอ๋อ ครับ ก็จะริมน้ำเลยนะครับ มีแพริมน้ำด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงปลายปีต้นปีน้ำจะใสเหมาะแก่การลงเล่นนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนน้ำอาจจะขุ่นสักเล็กน้อย ไม่ได้เหมาะแก่การลงเล่นสักเท่าไหร่นะครับ เพราะน้ำอาจจะไหลเชี่ยวได้ อาหารของเราก็มาแล้วนะครับ กุ้งเผา ส้มตำ ต้มยำปลาคัง และก็ตำแตง เดี๋ยวจะมีอาหารสมทบเพิ่มอีกนะครับสมาชิกเป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีครับ
เหนื่อยไหมครับ นั่งรถมา
ไม่เหนื่อยครับ สนุกด้วยกำลังสนุก
หลับ
<laughs> รับแรง เดี๋ยวเราเตรียมรับประทานอาหารกันนะครับ อร่อยไหมครับนีโอ
อร่อย
โอเค นี่กำลังจ้วงข้าวเหนียวเลยนะครับ
นะด้วยกันครับ
โอเคครับ
ไก่ด้วย
ไก่ด้วย
ไก่ด้วย KFC
KFC อาหารเราเพียบพร้อม
อาหารเพียบ
อาหารเพียบ คนกินยัง สู้ไม่ถอย
อิ่มหนำสำราญแล้วก็นั่งพักผ่อน ตามอัธยาศัยนะครับ จับด้วยครับแกงหายตกแล้ว สบายไหมคะ
สบายค่ะ
ขาดแค่คนเข็นให้ใช่ไหมคะ
ยกเอง
ยกเองเลย ไปนั่งกับพี่ไหมครับ ไปไหม ไปไหมครับ มาแล้วมาแล้วหมุนหมุนหมุน นั่งแบบนี้ดีกว่า
ไม่ต้องไปซีเรียส
ระวังหัวฟาดโขงนะลูก <laughs> สอง
มันมี
เออท่อง ABC ไปด้วยนะ
100 140 บาท
กำลังเพลิดเพลินกับการนอนตากแดดอยู่ <laughs> ติดถนนใหญ่เลยค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับโคโคนัทคาเฟ่โอ้โห คุณย่าแอมมี่กำลัง สำรวจ
น่าจะประมาณ
พื้นที่
ตอนนี้ท้องมันตึงหนังตามันก็เลยเริ่มหย่อน
หย่อนไม่ว่าจมูกหายไปหมดเลย
นั่นไง เห็นไหมตัวเล็กๆไงนั่นนั่นโอ้ เขาเหมือนไม่มองเลย นี่ปลาตรงนั้นไงนั่น มอง นั่นไง ปลา
ช่วงรอเครื่องดื่มกันนะครับ
เหมือนปลาซิวเลย
นี่ว่าสั่งอะไร
ปลาซิวหางนกยูงด้วย
ปลา
เรากำลัง รอเครื่องดื่มเย็นๆนะครับจะได้มาดับร้อน โอ้โห น้ำเปล่ามาอย่างรวดเร็ว
มาแล้ว
ของนีโอสั่งเมนูอะไรนะครับ
สตรอเบอรี่โซดา
สตรอเบอรี่โซดา โอ้โห
ว่าสั่งอะไร
รสเกล็ด
ตอนนี้ ของกินเล่นของเราก็มาแล้วเป็นฝ่ายของโปรดของเมกาและนีโอนะครับโอ้โหโอ้โหพี่น้องเขากินแข่งกันโอ้โห นีโอแซงไปแล้วหนึ่งเส้นเมกาไม่ยอมเมกาเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเมกาจะหยิบผมหรือยังโอเคตอนนี้ เมกาเคี้ยวตุ้ยตุ้ยเมกาเคี้ยวตุ้ยตุ้ยเมกาเคี้ยวตุ้ยตุ้ย
เงื่อนไขอย่างไร
โอเค
แต่เราจ่ายไปได้2 เดือนมันตัดเลย
เห็นมันโฆษณาอยู่มันเหมือนจะเริ่มตั้งแต่ราคา
ครับตอนนี้เมนูที่เราสั่งก็มาแล้วนะครับ แต่ค่อนข้างช้า
มาก
เมนูอะไรบ้างเอ่ยอันนี้อะไรคะ
อันนี้เมนูอะไร
หาสูตรไม่เจอ
มีโอริโอนมสดหรือเปล่า
โอเค
ได้สั่งไหม
ตัวนี้เป็นช็อกโก้แมกมาลาวานะครับ คุณแม่ลองชิมดูครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
ก็หวานหวาน หวานเยอะ
ครับ เมนูขนมปังของเราก็มาแล้วเช่นกันนะครับ ขนมปังฝอยทอง
เราสั่งสตรอเบอรี่ไม่ใช่เหรอ
และ
ใช่
ตกใจ
เอ๊ะ
ของปู่น้อยนะครับ Black Coffee น้ำผึ้งนะครับ
ชิมหรือยังคะ
โอเค <laughs> รีวิว TikTok อยู่
เดี๋ยว ต้องเอานาฬิกามาต้องซื้อเรื่อย
โอเค
โอเคเข้มเข้ม
เข้มครับผม ของนีโอ
แต่ว่าปูนพิเศษใช้เวลา
สตรอเบอรี่โซดาปั่นเป็นไงบ้างครับ
อร่อย อร่อย
สดชื่นไหมครับ
หันหน้ามาหน่อยครับ
โอเค
เต็มจอเลยครับชิมหน่อย
พี่อัลฟา coconut ปั่นเป็นไงบ้างคะ
อร่อย
โอเค อันนี้เป็นเมนูอะไรนะ
ว่าไงครับนีโอ บรรยากาศดีไหมครับ
จ๋านี่นี่
เป็นหุ่นเลยครับ ตัวประกอบเหรอ
ตัวประกอบบางฉาก
อ่ะไปให้น้องหน่อยค่ะ นีโอหลบไปได้แล้วออกจากเฟรม <laughs> บังแดดให้น้องเหรอ สบายไหมคะเมกา
แรงๆให้ตกไปเลย
<laughs>
โทษฐานไม่มีนั่งด้วย
เจ้าเล่ห์เหลือเกิน
กินตกน้ำกินตกน้ำกินตกน้ำ
น้องเอียงแล้วมันหนักทางนี้มากกว่า ต่อให้ดันยังไงก็ไม่ยิ่งหรอกเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมันจะดันขึ้นมา
เมกาจะตกน้ำแล้วเมกา
ไม่กล้าจะตก
ดูนั่งหน้าหวาดเสียวมาก
เอ๊ะก็ตกได้นะกิ้งตกมาแล้วก็
เราจะจับภาพน้องตกน้ำได้หรือไม่ <laughs> ดูกัน
แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเมก้าพากินจังหวัดร้อยเอ็ดในครั้งนี้มีทั้งอาหารคาวและอาหารหวานเลย แล้วอยากให้เราพาไปกินที่ไหนอีกก็คอมเมนต์บอกเราข้างล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย